โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดตำนานฟรีนะครับผม นะฮะ ตำนานฟรี เพิ่งเล่นจบเมื่อกี้เลยนะครับผม เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ เอเจนต์ อยู่นี่นะครับผม ตำนานฟรีนะฮะ มา นี่นะฮะ ก็เป็นบอลดำทั้งหมดนะชุดนี้ เป็นบอลดำทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน โห โห คุ้มนะบอลดำทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน ตัวที่ยังไม่มีก็เยอะเหมือนกันนะครับผม โอเคนะฮะ การ์ดนี้ได้มาจากไหน นี่เลยนะครับผม นะฮะ เป็นอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ อีเวนต์ Superstar Challenge นะครับผม กดเข้าไปจะมีสอง Challenge ให้เล่น อันแรกจะเป็นบอลดำหนึ่งลูกนะฮะ อันแรกจะเป็นบอลดำหนึ่งลูก อันที่สองจะเป็นตำนาน ก็ต้องเล่นอันแรกให้จบก่อนก็คือ ยิงให้ได้หนึ่งลูก คือผ่านนะฮะและ challenge ที่สองก็คือยิงให้ได้สองลูกก็คือผ่านนะครับผม แล้วก็จะได้ตำนานมาหนึ่งใบ โอเค เรามาดูซิตำนานฟรีได้ใครกันมั่งนะครับผม มา ดอกเดียวเท่านั้น เอออันนี้มันบล็อกดอนี่หว่า มา ตำนานฟรีฮะ ตำนานฟรีได้ใครกันมั่ง ตัวที่ยังไม่มีเหรอ แถวบนน่าจะมีกันหมดแล้ว ตูเมนิเก้รูเวอร์คาน อ่า ที่ยังไม่มีเหรอ ยังไม่มีใครวะ แก๊สคอยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ มา ทีเดียวเท่านั้นนะครับผม จะได้ใคร รอดูนะฮะ จะเป็นตัวซ้ำหรือจะเป็นตัวใหม่ มาเลยฮะ มาเลยฮะ จะได้ใครสำหรับตำนานฟรีเท้าขวาด้วยนะครับผม เท้าขวา เท้าขวา เสื้อแขนสั้น นะเฮ้ย อินเนสต้ามีแล้วดิ โอ้โห อินเนสต้ามีแล้วดิ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่มีเหรอ มันขึ้นว่าเป็นตำนานใหม่ ยังไม่มีเหรอ อินเนสต้า เหมือนจะมีแล้วนะ อ๋อ รู้แล้ว อันนี้ไม่ใช่ดีหลักนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ดีหลักครับ เป็นไอดีที่สองนะ โอเค หลักไปก่อนแล้วกัน นะ อินเนสต้าวะ อินเนสต้าวะ ไม่ ตอนแรกนึกว่าเป็นไอดีแล้วว่าไอดีหลักน่าจะมีแล้ว มีเกือบหมดแล้วไอดีหลักอะนะ ขาดแค่ไม่กี่คนเท่านั้น ก็ว่าอยู่ โอเคครับผมก็ได้อินเนสต้ากันมา นะ ได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์ได้นะ สำหรับตำนานฟรีนะ มีระยะเวลาการเล่นกี่วันวะ แป๊บหนึ่ง มีระยะเวลาการเล่น มีเล่นกี่วัน หกวัน โอ้ย ยาวๆครับผมหนึ่งอาทิตย์นะ ก็เล่นกันไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เปิดตำนานฟรีนะ หนึ่งใบ โอเคนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย let's go.